เรื่องของการรับรองงบดุล นะอนุมัติงบดุลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา รวมตลอดทั้งอนุมัติในเรื่องของการจ้างผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับ แล้วก็มารับทราบผลการดำเนินงานทั้งปีนะครับผลการแข่งขันในรุ่นอายุต่างๆผลการแข่งขันในทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ แล้วก็รวมทั้งรับทราบแผน ปฏิบัติงานประจำปีสองพันห้าร้อย ก็ความจริงเนี่ยก็ความจริงก็เราก็ ทำหน้าที่นายกสมาคมต่อเนื่องมานะครับ ตั้งแต่ก่อนนายกเนี่ยก็ทำมาก็รวมแล้วก็สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับอายุก็มากแล้วนะครับแล้วก็ทำงานมาพอสมควรแล้วก็คิดว่าในเบื้องในเบื้องต้นเนี่ยก็ ก็คิดว่าน่าจะหยุดให้คนอื่นได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปนะครับเพราะว่ามีคนรุ่นหลังๆซึ่งก็พร้อมที่จะขึ้นมาทำงานอยู่นะครับแต่โดยที่ มันมีภาระหลัก ภารกิจหลักก็คือการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีนี้เนี่ยด้วยที่เรามี ได้รับความ ไว้วางใจนะครับได้รับความเชื่อมั่นได้รับการยอมรับจากทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติและก็รวมตลอดทั้ง ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมเราก็เห็นว่าเราควรจะต้อง สานต่องานตรงนี้ให้จบนะครับก็เลยก็ต้อง รับในการที่จะเข้ามาเป็นนายกสมาคมต่ออีก สมัยหนึ่งนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเหตุผลหลักนะครับที่ต้องเข้ามารับผิดชอบในส่วนตรงนี้ต่อนะครับซึ่งก็ทุกฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกันนะครับเพราะว่ามันเป็น งานใหญ่และงานที่จะต้องอาศัยอะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นก็ต้องอาศัยความต่อเนื่องด้วยนะครับที่ประสานงานกันมาตลอดนะครับ
นายกครับพูดถึงการเตรียมทีมชาติหน่อยครับ มีทั้งเนชั่นลีกซีวีลีกแล้วก็ วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกต่อถึงซีเกมส์ครับ
ครับการแข่งขันเอ้ยโทษที <coughs> การเตรียมทีมนักกีฬาเราโดยเฉพาะทีมหญิงนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรายการระดับโลก แล้วก็ระดับอาเซียนระดับเอเชียนี่อยู่หลายรายการปีนี้เนี่ยนะครับก็เริ่มจาก เนชั่นลีกนะครับแล้วก็ยังมีซีวีลีกมีเรื่องชิงแชมป์โลกมีซีเกมนะครับแล้วก็รายการอื่นๆอีกหลายรายการเนี่ยนะครับก็ทีมหญิงในขณะนี้ก็เรียกตัว นักกีฬาที่จบจากไทยแลนด์ลีกที่อยู่ในประเทศและก็ที่กลับจากต่างประเทศบางส่วนนะครับมาร่วมเข้าร่วมการคัดเลือกนะครับเตรียมตัวกันแล้วนะครับแล้วก็รายการแรกที่เราจะไปมีส่วนสำคัญในการที่จะคัดเลือกก็คือไปแข่งขันทางกับทางทีมรวมสตาร์เกาหลีนะครับในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้นะครับ เราก็ผู้หญิงเราก็ให้โค้ชออสนะครับรับผิดชอบซึ่งก็ได้ทำ ทีมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งจากการที่เราได้ มีนักกีฬาที่ไปต่างประเทศและก็จากการที่ได้ติดตามนะครับก็ทุกคนก็ยังมีร่างกายที่ดีมีกำลังใจมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมก็ยกเว้นวิภาวดีคนเดียวนะครับวิภาวดีที่วิภาวิภาวีนะครับที่เจ็บอยู่นะครับซึ่งก็คงปีนี้ก็คง ต่อเนื่องไปถึงปีหน้าเนี่ยเราก็ยังไม่รู้จะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยไม่สามารถจะใช้ วิภาวีเป็นตัวหลักได้ซึ่งเราก็เสียจะเสียเสียดายนะครับเพราะว่า ก็กำลังกำลังดีขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็มีนักกีฬาอื่นที่ ที่ขึ้นมาทดแทนกันได้นะครับเราก็เชื่อมั่นว่าจะมาทดแทนกันได้ ในส่วนของ การ เตรียมทีมสำหรับการแข่งขันในช่วงต่างๆเนี่ยในขณะนี้เราก็ได้ประสานกับประเทศบางประเทศไว้ที่เราจะไปแข่งขันทีวีลีกในอเมริกาไปซ้อมก่อนหรือว่ามีทีมอื่นๆที่จะเข้ามาก่อนที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์โลกอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะถือโอกาสพวกนี้ให้ทีมเราได้มีการฝึกซ้อมกับทีมต่างประเทศไปด้วยนะครับในตัวอันนี้ก็เป็นทีมหญิงนะครับนักกีฬาส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดเดิมนะชุดหลักเดิมแล้วก็มีชุดเยาวชนขึ้นไปเสริมกันเสริมอยู่ด้วยนะครับก็ช่วงนี้เราเรียกกันมาก็เกือบสามสิบคนนะครับเกือบสามสิบคนก็ภายใน หลังจากโคโวนะฮะที่ไปแข่งที่เกาหลีแล้วเนี่ยก็คงจะได้มีการตัดตัวนักกีฬาบางส่วน บางส่วนเพื่อให้ตามเป็นไปตามโควต้าที่ทาง มนตรีซีเกมหรือว่าโอลิมปิกหรือว่ากกทให้โควต้ากับเราสำหรับการเก็บตัวแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับถ้ามีความจำเป็นเราก็ตกลงกับโค้ชด้วยว่า ถ้าตามโควต้าที่เรากำหนดเนี่ยมันมีจำนวนไม่มากพอเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้งบประมาณของสมาคมหนุนเสริมเพื่อให้นักกีฬาบางส่วน ต้องที่มีศักยภาพเนี่ยได้อยู่ซ้อมกับทีมชาติเพราะว่าเรามีแข่งทั้งปีนะครับเราก็ต้องเตรียมไว้สแปร์ไว้สำหรับทดแทนนักกีฬาที่เหน็ดเหนื่อยบ้างอาจจะมีบาดเจ็บบ้างนะครับไม่พร้อมบ้างอะไรพวกนี้